ตั้งเป้าไว้แค่ปีที่200ตัว แต่ตอนนี้ ทะลุ1,000ตัวแล้วครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาเยี่ยมชม ฟาร์มพลพิทักษ์นะครับ ฟาร์มไก่แล้วก็ฟาร์มนกนางแอ่นที่ ปรางกู่นะครับของเสียรัก วันนี้จะ พาท่านผู้ชมนะครับ มาดู นกนางแอ่นที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือบ้านนกนางแอ่นนะครับ หลายคนคงจะคุ้นเคยนะว่า นกนางแอ่นเนี่ยมันอยู่แถบทะเลอยู่ในถ้ำใช่ไหมหรือว่าทางภาคใต้เองเนี่ย เขาก็เลี้ยง ตามในเมืองตามชุมชนแล้วก็ สร้างเป็นตึกให้นกมันอยู่ แต่บ้านเราก็มีเหมือนกันนะครับนกนางแอ่นนะครับ ที่บินอยู่ข้างบนตอนนี้นะครับอันนี้คือนกนางแอ่นนะครับ แล้วก็มันจะมาสร้างรังอยู่ ข้างใน ตึกนี้นะครับ รังนกนางแอ่นก็ เป็นที่นิยมของคนไทยแล้วก็คนจีน ไปดูใน เซเว่นนะครับ ขวดเล็กแค่นี้ ราคาสูงทีเดียวเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปข้างในนะครับไปคุยกับ เสียรักนะครับเสียรัก เนี่ย ข้างๆนี้ก็เป็นสวนแตงกวาด้วยนะครับเสียรัก ทำสวนแตงกวานะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากครับ ยาม ตอนนี้เท่าไหร่เกือบจะ6 โมงเย็นแล้วนะ ก็ มีฟาร์มไก่มีบ้านนกนางแอ่นแล้วก็ มีสวนแตงกวาของเสียรัก ส่งทุกวันฮะเก็บส่งทุกวัน สวัสดีครับเสียรักครับ
อ้าวสวัสดีครับ
ไปวันนี้พาไปชม บ้านนกนางแอ่นหน่อย
ได้
นะมีกี่หลังตอนนี้ครับทำ
มี หลังแรกนะครับหลังนี้ครบ2 ปีนะครับครบ2 ปีเดือนสิงหานี้ครับ ก็ผลผลิตเกินคาดนะครับจำนวนเกินคาด
อันนี้หลังแรก
ตอนที่ทำครั้งแรกก็ ตั้งเป้าไว้แค่ปีที่200ตัว แต่ตอนนี้ ทะลุ1,000ตัวแล้วครับ
โอ้ สุดยอด
หลังสองก็ค่อนข้างสร้างรังเร็ว ครบ1 ปีพอดีเหมือนกันนะครับ
หลังสองนี่
ปีหน้าครบ1 ปี
ชั้นเดียวเนาะหลังที่สอง
ชั้นเดียว เป็นฟาร์มไก่เก่านะครับก็ดัดแปลงเป็นบ้านนก เข้าฝีมือดีทำไงนกก็เข้าครับมันขึ้นกับเทคนิคแต่ละคนบางคนทำก็ ประสบความล้มเหลว เขาพูดกันว่าวงการนี้พูดกันว่า100คนจะสำเร็จแค่30คน นะครับ
ทำไมบ้านเรามันถึงมีนก
ก็
ปกติเราจะเห็น
ภาคใต้นะ
ตามท้องตาม ชายฝั่งเนาะตามท้องทะเลแล้วก็เกาะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ แต่ว่าผมก็ที่แรกก็ไม่เชื่อจะมีหรอกก็เลยลองมา
ในถ้ำ
test นกดูเห็นนกอยู่7 ตัว ก็เลยลองตัดสินใจทำดู คล้ายๆคล้ายๆหลายคนก็ว่าบ้าครับก็ทำบ้านนกในภาคอีสาน
<laughs> เออ
พอผ่านไป1 ปีก็เห็นดังภาพเนี่ยครับ เกินเป้า เป็นที่ฮือฮา <laughs> ในหมู่บ้านมาก
<laughs> ยิ่งมาอยู่ในจังหวัดศรีสะเกษด้วยเนาะ
ใช่ใช่ อันนี้ศรีสะเกษเริ่มสร้างหลายหลังแล้วเริ่มทำเริ่มมีแล้ว ผมก็เลยรับเหมาทำด้วยแหละตอนนี้ ก็มีทำแถวในตัวเมืองนะครับ
อำเภอปรางกูใครจะคิดว่า นกนางแอ่นจะเยอะขนาดนี้ เอาไปทำอะไรได้บ้างฮะไอ้รังนกเนี่ย
ก็ถ้าพูดถึงสุขภาพคนในครอบครัวแล้วก็ตุนให้พ่อให้แม่กินนะครับ เก็บไว้ตู้เย็น แล้วก็ที่เหลือเราก็ขายครับ ส่วนมากก็จะเหลือ <laughs> กินไม่หมดหรอก <laughs> ก็ดีกว่าเราไปซื้อตามซุปเปอร์มาร์เก็ตอะครับ
ราคา
มันแพงแล้วก็เลี้ยงเองกินเองอะครับ
อืม
มันเป็นอาหารยาจีนครับในสูตรตำรับตำรายาจีนมันเป็นเขาเรียกว่าชูกำลังบำรุงปอดนะครับ แล้วก็ ช่วยเรื่องเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ
อ่าโอ้น่าสนใจมากอันนี้
ประมาณนั้น ครับ <laughs> ก็เป็นมันมีสารเขาเรียกอะไรจำชื่อไม่ได้ก็ทำให้ คนที่กินบ่อยๆทำให้ อายุมันจะยืนยาวขึ้นนะครับ
นกนี่กินได้ไหม
ก็ขึ้นว่าสัตว์
เอาไปย่างเอาไป
ถ้าใครกินก็ถือว่าใจร้ายครับ
ทอดนี่กินได้ไหม บ่
เออใจร้าย
กินแต่รังมันก็พอเนาะ
ใช่แต่รังก็พอรังเราก็เอารังที่ทิ้งรังไปแล้ว ไม่ใช่ว่าจะเก็บรังที่มีลูกนกนะครับ เหมือนเราสร้างบ้านนก เหมือนเราทำบุญนะครับ เหมือนเราทำบุญเลยแหละ
<laughs>
มันเราสร้างบ้านให้มันอยู่ให้มันปลอดภัย แล้วก็มาตอบแทนเราด้วยรังที่หลังจากลูกบินได้
รังนี่มันเหมือนรังนกเหมือนนกทั่วไปไหม
ก็เหมือนไม่ครับไม่ใช้น้ำลายทำเดี๋ยวจะเอาลงในคลิปให้ดูนะครับเดี๋ยวให้ลงเดี๋ยวถ่ายให้ดูในคลิปนะครับแล้วค่อยดู
เออ เดี๋ยว
เอารังให้ดู เป็นรังมันใช้น้ำลายทำนะครับ บางคนพูดว่านกทำรังจนตายมันไม่ใช่นะครับ มันเป็นพฤติกรรมทางฮอร์โมนของมันนะครับช่วงที่วางไข่
โอ้
ดูครับมันมีความสุขมันมีบ้านอยู่มันมีความสุขนกมันแข็งแรงดูนกนางแอ่นจะไม่เกาะสายไฟเกาะอะไรนะนกประเภทนี้มันจะไม่เกาะเลย
วัฒนะ
นอกจากเกาะที่บ้านของมัน ดังนั้นมันบินทั้งวันทั้งคืน ไม่ใช่ดิทั้งวันตลอดทั้งวันเลย มันไม่เหนื่อยนะครับ
อันนี้บินมันบินทั้งวันเลยเหรอ
ใช่ครับ มันจะไม่เกาะสายไฟ ถ้าเกาะสายไฟเกาะต้นไม้
มัน ไม่ได้ไปอยู่ตามต้นไม้ตาม
ไม่ใช่ไม่ใช่
กิ่งไม้งี้บ่
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ ไม่จะเกาะ มันจะเกาะที่บ้านมันในรังมันที่เดียว มันจะไม่เกาะสายไฟ เพราะว่าพฤติกรรมแล้วก็สรีระของมันมันจะเกาะสายไฟไม่ได้อันที่เกาะสายไฟคือรังนกนางแอ่นเหมือนกัน พวกแอ่นหางลวด แอ่นขี้ควายอะไรเงี้ย มันไม่ใช่แอ่นทำรัง
อ่า
นะครับ
โอ้เยอะจริงๆเยอะจริงๆ
ก็เป้าหมายอยู่ที่10หลังนะครับก่อนอีกภายใน5-6 ปีนี้ต้อง10หลังให้ได้ อันนี้คือ
โอ้ที่เห็นเล็กๆนี่บินไปบินมานี่คือ
นก
ไม่ใช่แมลงนะครับนี่นกนางแอ่นจริงๆนะครับ
อันนี้
แต่ว่ามันอยู่ไกลเนาะมันก็เลยเห็นตัวเล็กๆเยอะมาก
ยัง แค่ส่วนหนึ่งนะครับตอนเย็นประมาณ6 โมงเยอะกว่านี้อีกครับ
อ๋อเย็นนี่เยอะกว่านี้อีก
อันนี้คือนกใหม่ที่เราจะได้ปีนี้นกมาจากที่อื่นที่จะมาอยู่บ้านเรา นกเราจะไม่กลับบ้าน
อ๋ออันนี้คือนกใหม่นะครับทุกคน
นกเราไม่ คือปีนี้เป้าหมายลูกน่าจะอยู่ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 ตัวเฉพาะลูกของมัน แล้วก็ต้องคิดสภาพกดทวีคูณหรือเหมือนคล้ายๆอะไร
โอ้
กำไรทบต้นไป หนึ่งรังจะได้ให้ลูกมา2 ตัวปีหนึ่งได้ลูก8 ตัวต่อแม่ต่อแม่ต่อพ่อต่อคู่นะครับ ก็สมมุติว่า500รังก็ได้ลูกอีก 4,000 ตัว ก็อีก10 ปีก็คูณเอาครับว่าจะมีกี่ตัว
นี่ดูไว้นะทุกคนมาทำตอนแรกนี่เขาบอกว่าบ้ามาเลี้ยงอะไรอยู่ปลางกูศรีสะเกษ
มหาศาลครับ
นี่ผลลัพธ์อย่างที่เห็นนะครับทุกคนอันนี้ ถ่ายจริงเราไม่ได้เมคเป็นวิดีโอจริงๆนะครับ อันนี้จะพาไปดูอะไรครับ
ก็ดูหลังที่2ดูทางเข้านกหลังที่2เป็นรังทางเข้าปราบเซียนครับต่ำที่สุดในประเทศก็ว่าได้
ต่ำที่สุด
ทางเข้าต่ำที่สุด
<laughs>
ไปครับทุกคนเดี๋ยวผมพาไปชมด้านในของบ้านนกกันนะครับ บ้านนกนางแอ่น จะดูว่า มีความเป็นอยู่ยังไงแล้วมันทำรังยังไงนะครับ สภาพ ที่มันจะทำรัง มันอยู่ตรงไหนจุดไหนส่วนใหญ่เราจะเห็นตรงมุมนะครับ จะเห็นไหมฮะ รังสีขาวที่อยู่ตรงมุม อันนี้นกนางแอ่นจะใช้น้ำลายทำนะครับอันนี้จะเป็นลูกนกนะฮะ2ตัว นะครับน่ารักมากๆครับส่วนใหญ่ที่เห็นนะครับนกจะมาสร้างรังตรงมุมก่อนเนาะ อันนี้เป็นสัญชาตญาณเป็น นิสัยของนกนางแอ่นนะครับ ถ้ามุมมันเต็มทุกมุมแล้วเนี่ยก็จะ สร้างในจุดอื่นๆนะครับตรงไม้ นะลักษณะรังที่ ทำก็ จะให้รูปร่างที่ แตกต่างจาก ตรงมุม นะฮะ นี่ก็จะมีลูกนกอยู่นะครับ ลูกนกก็ขี้เกียจออกไปหากินนะฮะ ก็นอนรอแม่อยู่ข้างในนะครับ ปกติเนี่ยตอนเช้า นกก็จะออกจากบ้านนะครับ ตั้งแต่ ตีห้า 6 โมงเช้าเนี่ยก็ออกไปหากินนะครับ แล้วก็จะกลับมาที่บ้านนกประมาณ 6 โมงเย็นนะครับ ที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นลูกนกนางแอ่นนะครับ
นี่คือบรรยากาศนะครับ ที่ได้อยู่ใกล้ชิดนก มากที่สุดแล้วแหละ นะครับ แล้วก็เป็นบ้านนกที่ มีทางเข้าบ้านนกที่ต่ำที่สุดนะครับ2 เมตรนะครับ ส่วนมากหลายๆคนจะเห็นเฉพาะบนตึกสูงๆนะครับตึก3 ชั้น 4 ชั้นอย่างเงี้ย
อันนี้เสียรักทำแค่ชั้นเดียวเนาะ
นะครับนี่ก็คือปราบเซียนนะครับ ชั้นเดียวก็มี2 ชั้นก็มี
นู่นสองชั้น
นะครับ นกบินอยู่ใกล้ชิดกับนกนางแอ่นมากนะครับ ไม่ต้องถึงทะเลนะครับ
ไม่ต้องไปทะเลก็เห็นนกนางแอ่นนะครับ <laughs> โอ้วันนี้ขอบคุณ พลพิทักษ์ฟาร์มนะครับ เสียรัก ให้โอกาสซุปเปอร์เบนมาถ่ายคลิป เป็นคนแรกนะครับ ไหนได้โชว์รังนกหน่อยรังนก
อันนี้เพิ่งเก็บมานะครับ
โอ้
ถือให้เอาให้ถือตัวรัง
เนี่ย
ในรังนก
อันนี้รังนก กินสดได้ไหม
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ เอาไปล้างแล้วเอาขนออกก่อนอันเนี้ยรังนกแท้นะครับรังนกแท้
<laughs> สีดำ
ที่ขายกันในเซเว่นนะครับ
สีดำนี่คือขนนก
ขนนกครับใครอยากกินรังนกแท้ก็ต้มทั้งขนได้ครับไม่เป็นไร
อย่างนี้เราจะเอาขนออกได้ไง
ก็ถ้าเราไม่ได้ทำเป็นเอาไปขายนะแล้วก็แช่น้ำครับแล้วมันจะพองตัวเป็นวุ้นเส้นนะครับแล้วขนก็แยกขนมันจะแยกออกจากเส้นของรังนกเอง
แช่น้ำนานไหมกว่าที่มันจะเป็นวุ้นเส้นเนี่ย
ก็ประมา ณ 2-3 ชั่วโมงครับแล้วก็ต้องมาล้างหลายๆรอบมันจะลอยตัวขึ้นแยกออกครับแล้วก็เอาแหนมมาหนีบออกส่วนที่เล็กๆนะครับถ้ามีถ้าไม่ดีใช้แว่นขยายก็ได้ครับ
อันนี้ลักษณะรังแบบนี้เขาเรียกรังแบบไหน
เขาเรียกว่ารังดิบ
ฮะ
รังดิบเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่ารัง
รังดิบ
อันนี้เขาเรียกว่ารังปาดไอ้
รังป้าน
รังเปลรังเปลรังเปลเนี่ยครับ จะมีซึ่งจะมีราคานะครับถ้าขายก็นะครับตัวนี้โลรังดิบๆเนี้ย ก็ไม่แพงเท่าไหร่ครับอยู่ประมาณโลละ 20,000 ถึง 50,000 นะครับเกรดมันนะครับ
ถุงหนึ่งนี้ประมาณกี่ลังนะเนี่ย
ตอนนี้ไม่แน่ใจแต่ถ้าตีเป็นเงินประมาณ 7,000 กว่าบาทหลังนี้ 7,400ไม่ถึงครับประมาณ40
ถึงโลไหม อ๋อประมาณ4 ขีดเนาะประมาณนี้
3 ถึง4 3 ถึง4ขีดเนี่ยประมาณ 7,000 กว่าบาทตรงนี้ ครับผม นี่ประมาณนี้
นี่ใครอยากกิน อะไรนะตุ๋นรังนก
ตุ๋นรังนกครับตุ๋นใส่หม้อก็ได้หม้อข้าวก็ได้ถ้าไม่มีหม้อตุ๋น
ซุป ซุป ซุปตุ๋นรังนกนะ
ใส่รังนกใส่สมุนไพร อะไรนะ
ติดต่อเสี่ยรักมานะเดี๋ยวเสี่ยรักทำให้กิน
พุทธาพุทธ หรือซื้อไปตุ๋นกินในครอบครัวก็ได้ครับ
อ่า
ให้พ่อแม่เรากินนะครับไม่แพง ร้านนี้ก็อยู่ประมาณ200 บาท
อืมลองดูว่ารังนกศรีสะเกษนี่รสชาติเป็นยังไง
200 บาท รังนี้ได้มา10 ขวดเซเว่นนะที่ขายกันอ่ะ
รังหนึ่งเนี่ยนะ
เขาที่เขาขายกันหรือที่เขาขายกันเนี่ย10 ขวดถ้าซื้อเป็นขวดก็อ๋อเกือบเท่าไหร่ละ
อืม
ขวดละเกือบ100เนาะ
เออคนละกับร้อยขวด
<laughs> เกือบ 100 ได้10 ขวด
ขวดประมาณนี้
ใช่ใช่นี่แหละ มันเป็นธุรกิจที่ใหม่ๆสำหรับบ้านเรานะครับ
เออลองทำอะไรใหม่ๆเนาะบ้านเรา
ทำใหม่ๆมันเป็นธุรกิจที่กล้าลองกล้าได้นะไม่ใช่กล้าลองกล้าเสีย
ตอนนี้นกก็เข้าไปในบ้านหมดแล้วนะ
เหลือบางส่วนก็อาจจะจับไม่เห็นเห็นบินวนๆอยู่นกใหม่ยังไม่เข้า
อ่า หมดแล้วหมดแล้วตอนนี้เหลือตัวสองตัวนะครับ
นิดเดียว สองตัวเนี่ยเริ่มบินอันนี้ที่ยังไม่เข้าเพราะว่านกใหม่นะนกมันจะเข้ามาวันแรกมันยังไม่กล้านอนยังมาหาดูว่าเอ้ยบ้านนี้ปลอดภัยไหมถ้าปลอดภัยก็จะนอนอะไรเงี้ยอาจจะมาสัก
อืม อ่า
อาทิตย์2 อาทิตย์วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยจนมั่นใจว่าบ้านปลอดภัยแล้วก็จึงจะเข้านอน
อ่า อันนี้วน จางละ
เริ่มจางแล้ว
เหลือไม่กี่ตัว
ครับ
ตอนนี้กี่โมงฮะ6:45
ได้ใช่
6:45นี่นกเข้าบ้านหมดละ
ใช่เข้าแล้วครับเข้าแล้ว
ออกเป็นเวลา
ออกประมาณ
ประมาณกี่โมง
5 โมงเช้า6 โมง 5 โมงคือแสงสว่างมีคือออกเลย
หกโมงเช้า
ใช่ครับออก
อืม
ตี 5 6 โมงบางตัวก็ไม่ออกก็นอนเล่นถ้าบรรยากาศดีฝนตกก็ไม่ค่อยออก
อืม
สร้างรังอย่างเดียวผลิตลูกอย่างเดียว เดี๋ยวก็คืนนี้เดี๋ยวมันก็ผสมพันธุ์กันกลางคืน
อืม
ครับ
มี กล้อง มีกล้องดูภายในเนาะว่าพฤติกรรมข้างในมันเป็นยังไง
มีกล้อง ใช่ ใช่ ใช่ครับมีกล้องดูภายใน
อืม
ก็ทำแรกๆดูกล้องก็กินข้าวไม่ลงอะครับ คิดว่ามันจะอยู่ไม่อยู่นะครับก็ลุ้นกันหนักเหมือนกัน
<laughs> เออ อะ ทำมากี่ปีละ
ก็หลัง
เริ่มทำ
2 ปีแล้วครับเข้าปีที่สองเข้าปีที่สอง
สองปี อืม
เข้าปีที่สองแล้วก็2 ปีก็ได้3 หลังละ
ถือว่าประสบความสำเร็จไหม
เกินคาดครับเกินคาดเกินคาดมากๆปกติ2
เกินคาดอืม
ปีผมหวังแค่100 ตัว ตอนนี้ทะลุเกือบพันแล้วมั้งพันกว่าแล้วเยอะ
อืม โอ้ยเยอะเยอะเยอะแล้วมาดูของจริงแล้วเยอะมาก
รังนกก็เริ่มเยอะเริ่มสวยขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็ปรึกษาได้ใครสนใจปรึกษาได้นะครับก็ปรึกษาได้
อ่า ใครสนใจอยากจะ
หรือติดตามเพจก็ได้จะลงเรื่อยๆนะครับเพจ
เพจอะไรนะฟาร์ม
เสียรักบ้านนกนางแอ่นศรีสะเกษครับ
อ่า
นะครับเข้าไปดูหรือพิมพ์ว่าบ้านนกนางแอ่นศรีสะเกษก็จะเจอครับผม
ครับ ถ้าใครอยากจะ
อ่า
ศึกษาหาข้อมูลนะอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับนกนางแอ่นเนี่ยก็มาถามเสี่ยลักษณ์ได้ที่พลพิทักษ์ฟาร์มนะที่
ครับ ครับ วันนี้ก็ข
ปลางกูนะปลางกูจังหวัดศรีสะเกษ
อบคุณนะครับ ซุปเปอร์เบนนะวันนี้มาเยี่ยมถึงบ้านเลยครับ
ครับผม
สงสัยต่อไปนี้คงทำคลิปบ่อยๆแล้วมั้ง
<laughs>
ก็มีคลิปทิปมีทริปให้ดูเรื่อยๆเพราะช่วงนี้เริ่มว่างแล้ว
ครับ เริ่มว่างแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะทำคอนเทนต์คลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยวชวนกันทำคลิปคอนเทนต์หาความรู้ใหม่ๆให้เพื่อนๆได้ติดตามแล้วกันเนาะ
<laughs> เออครับ
ก็มีให้ดูฟาร์มนี้ก็มีหลายๆอย่างเป็นเศรษฐกิจพอเพียงมีแปลงผักแตงกวามี ข้าวอินทรีย์บ่อปลาดุกบ่อหอยบ่อกบมีหมดบ่อไก่ชนไก่บ้านไก่ไข่มีนะครับที่นี่เน้นพอเพียงเน้นทำกิน
อืม อืม อืม
เน้นทำกินเหลือคือขายแล้วก็ได้ขายตลอดนะครับ
เออเยี่ยมเลย ทำอะไรอีกไหมเลี้ยงเห็นว่าเลี้ยง หมาพันธุ์ด้วย
มีเฟรนช์บูลด็อกนะครับแล้วก็ปักนะครับ เพจปักศรีสะเกษนะครับ ก็มีจำหน่ายแล้วก็มีแมวเปอร์เซียแมววิเชียรมาศนะครับเปอร์เซียหน้าตุ๊กตาหน้าบี้มีหม้ดนะครับ
เพาะพันธุ์ โอ ทำหลายอย่างมากเสียรัก
มีทำเรื่อยๆครับก็อยากได้แมวอยากได้หมาน่ารักมาดูที่ฟาร์มได้ครับก็ราคากันเองนะครับผม
อ่า โอเควันนี้ขอบคุณเสียรักมากครับ
ครับผม
เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับผม
ครับบ๊ายบาย